สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น
มาพี่ตังตาม
SCP 3008-26 ใช่ปะไม่รู้ <laughs> ว่ามันเป็นแบบอะไรนะครับทุกคนอ๋อ
2.6 2.6
2.6 ประมาณนั้นเราจะมาเล่นกันดูนะครับซึ่งเกมนี้เราต้องประมาณแบบว่าหนีพวกไอเขาเรียกไอพนักงานนะทุกคนเราต้องหนีพนักงานซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ด้วยกันแล้วโอเคนะครับซึ่งตอนนี้เราต้องสร้างที่อยู่นะครับเพื่อรอดตอนกลางคืนให้ได้นะทุกคนประมาณนี้เราจะมาดูนะครับว่าพวกเราจะรอดกันได้หรือเปล่านะครับทุกคนตรงนี้นี่นะครับโฉมหน้าพนักงานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
อุ้ยพนักงานเต็มเลย
พี่ไอมาก่อนก็ได้พี่ใครก็ได้มาตรงนี้ก่อนนี่พี่พา <laughs> มาหาผมเลยพี่ทิ้งเลยพี่ทิ้งเลยพี่ทิ้งเลยพี่แบบมาตัวเปล่าเลยนี่นะครับทุกคนพนักงานก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตอนเช้ามันก็จะไม่ทำอะไรแล้วนะครับแต่ว่าตอนกลางคืนนั่นแหละครับ <laughs> ตอนกลางคืนเจอกัน ขอให้กลางคืนนะพับแบบกลางคืนนะพุบแบบพี่วินตายอะไรเงี้ย <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปหาที่สร้างบ้านกันนะครับแบบว่าไปหาที่สร้างพี่ผมว่าเนี่ยต้องเป็นไอ้รูแบบนี้พี่ต้องเป็นไอ้รูแบบเนี้ยเนี่ยผมว่านะเอาอะไรมาปิดเอาอะไรมาปิดอย่างเงี้ยเนาะผมว่าน่าจะได้อยู่
อย่าลิซ่าไม่ใช่
ยังไงอ่ะ
นี่เอามาปิดเอามาปิดอย่างเงี้ยกดนี่เอาปิดอย่างเงี้ยพี่นี่แบบเนี้ยพี่เอามาปิดอย่างเงี้ย
นี่เหรอ
ได้ปะ
นี่อย่างเงี้ยแบ็คเนี่ยอย่างเงี้ย
เออใช่พี่ใช่ปิดแล้วเราก็จะอยู่ข้างในนี้เลยพี่ ดูดิว่าเราจะอยู่ถึงรอดกี่คืนซึ่งการอยู่รอดนะครับทุกคนมันจะมีไอ้นี่เนาะ
ย่าอย่างเงี้ย
จะเป็นอาหารเป็นพยาบาลเป็นอะไรพวกนี้นะครับมีน้ำมีอะไรประมาณนี้เราต้องเอาไอ้พวกนั้นมากินเพื่อที่อยู่รอดนะถ้าเราอยู่ในเนี้ยตลอดอ่ะเราอยู่ไม่ได้แน่เราจะขาดอาหารตายนะครับประมาณนั้นโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอสร้างที่พักก่อนนะครับ พี่ปีข้างล่างปีข้างล่าง
เอาเลยเพื่อนคือเลยเพื่อนเอาไปเลย
โอเคพี่เฮ้ยกลางคืนแล้วพี่เร็วๆพี่มาเลยพี่
เฮ้ย
เข้ามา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 เปิดประตูแล้ว
เฮ้ยผมเอาไฟ
ไปเอาของออกก่อนใครวะ
มา ให้ผมเอาไฟมาให้พี่เฮ้ยนี่ผมเอาไฟมา
ไม่มันจะกระโดดได้ไหมน่ะไอ้เหี้ย
เฮ้
เอาของออกนี้ข้างนอกอ่ะ
ย คืนแล้วทุกคนคืนแล้วอู้ผีดุพี่มาแล้วมันมากันแล้ว
มันยังกระโดดได้ไอ้เหี้ย
มันมากันแล้วเฮ้ย
ใช่เหรอจัง
พี่มากันแล้วมากันแล้วเดี๋ยวผมดูก่อน
มึงเข้ามากันแล้วมึงอ่ะอยู่ข้างล่างมึงมานี่
เอ้าก็อยู่มาแล้ว
เราไม่ได้อยู่กับมึงสักคน
เฮ้ย พี่ไอ้ขึ้นมาพี่พี่ไอ้ขึ้นมาพี่พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
ดูยากดิไอ้สัส
เฮ้ย
เออกูว่าสร้างแบบยากดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่ย่าอยู่ไหนพี่ย่าอยู่ไหน
น่ะข้างบนน่ะเห็นนั่นน่ะ
โอ้พี่ย่าโอ้โหเกินไป
ตายหมดแน่แก๊งนั้น
ไม่ตายไม่ตายสิ
โดดมาแล้วไอ้เหี้ยมันโดดมาแล้วไอ้สัส
เฮ้
ไม่มาที่ผมทำไว้มาที่ผมทำไว้
มันมาเหรอมันปาได้เหรอ
ได้ย่า
พี่ย่าไม่ได้เหรอพี่มันเยอะนะ
ไว้แล้วทำบันไดไว้แล้ว
มันเยอะ ไปแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ยมันอยู่นี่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 ไอ้เหี้ยวางไฟวางไฟแล้วไปแล้ว
ไง
ไปด้วยไปด้วยพี่ไปด้วยไปด้วยไหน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 ไปตรงไหนไปตรงไหนไปตรงไหน
ขึ้นไม่ได้ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 ติด bug ติด bug ติด bug พี่ติด bug
ยังไม่มีไฟน่ะเหรอของมึงอ่ะ
ไปเร็วไปเร็ว
มาขึ้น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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เร็ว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 ขึ้นมาเร็วเร็ว
เฮ้ยทุกคนมันจะมองไม่เห็นหน่อยนะครับโอ้
มีเร็วขึ้น
รอดเฮ้ยพี่
แบ็ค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 ลงไปเอาไฟดิ
วินโดน
แบ็คเอา
ฮะ
วินโดน
ไฟแบ็ค
แบ็คเหรอ
ไป
ตาย กูตายแน่
แบ็ค แบ็คแบ็คกันเลย
ดูวิน ยูวินโดน
เฮ้ยเดี๋ยวผมลงไปเอาไฟผมเอาไฟมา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 ไปนึงโอเคไฟมาแล้วพี่ไฟมาแล้ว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 
วิน
ไฟมาแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
ต้องมีตัวรอดมีตัวรอด
เออมา
มืดมันมืดมันมืดมันมืดมาก
เออไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
เออ
วินกูเราไปช่วย
เอ อนี
ช่วย่ไหนผมอยู่ไหนแล้วตอนนี้ผมอยู่ฐานทัพเดิมพี่ฐานทัพ
เฮ้ย
เก็บบันได
เดิมเรา
เห็นมึงอยู่
ขึ้นมาก่อนเก็บบันไดขึ้นมา
ตอนนี้พี่วินนะครับตอนนี้พี่วินแกอยู่ข้างล่างตรงที่เราอยู่ตรงเดิมนะครับ
เห็นมึงอยู่
นี่พี่วิน
เหรอกูไปไหนแล้วไม่รู้
พี่วิน วินไฟอยู่ข้างบนพี่เอ้ยมีบันไดขึ้นไปอีกเหรอ
ไม่ทำไว้เฉยๆตอนนั้นทำไว้จะหนี
อุ้ย ข้างล่างแม่งดุมากข้างล่างแม่งโคตรดุผมบอกเลย
วินวิ่งวิ่งสวนกลับมาวินเห็นปะเห็นเห็นตาเห็นปะเห็นวินปะน่ะ
มาพี่
เออวินมึงเห็นพวกกูเนี่ยวิน
แอบอยู่นะ กูกระโดดอยู่ในวินเห็นปะ
ผมถือไฟอยู่พี่ผมถือไฟอยู่ผมถือไฟอยู่พี่
ส่องไฟไปดูอยู่ส่องไฟไปดูอยู่
เออ วิ่งสวนตามพวกกูมาเลยมีทางขึ้นอยู่
เฮ้ย ทางขึ้นตรงไหนอ่ะ
เข้ามาข้างใน เข้ามาข้างใน
ทางขึ้นอยู่ริมสุดนู่นน่ะ
เดินเดินเดินสวนกูมาเลยเดินสวน
เออเดินไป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 เออ
นี่พี่วินพี่วินพี่วินนะพี่วินมาพี่วินมานี่นะ
นั่นแหละเออ
วิ่งไปสุดออกขวา
ครับพี่วินอยู่ข้างล่าง
ออกขวาออกขวาออกขวา
เอาขวาพี่เอาขวาไปเอาขวาไปพี่
เออ
เออ
ขวาอีกขวาอีกชั้นหนึ่งขวาอีกชั้นหนึ่ง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เออเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาพี่วินขึ้นมา ขึ้นมาพี่ขึ้นมาแล้วตรงมาเลยพี่ชั้นสองอ่ะ
คือไงอ่ะ
มันจะมีบันไดพี่มีบันไดมีบันไดพี่
ได้ทำทางขึ้นหมดแล้ว
พี่ตรงไปเรื่อยพี่ตรงไปเรื่อยพี่ข้างล่างอ่ะ
ไม่ไม่ไม่วินกลับมาหันหลังกลับมาวิน
ไม่รู้รอด
เดี๋ยวคืออะไรสัตว์
รอด ผมรอดทุกอย่างก็โอเค
กลัว
โอเค
วินขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตอนนี้ผม spawn นะครับ spawn มา100ตัวนะครับไอ้นั้น
ไอ้วินทำไมอยู่งั้นนะโอ้ นี่นี่นี่
ที่อะไรวะเนี่ย
ขึ้นได้ป่ะน้องชาย
บันไดทำไมมันบันไดอือ
อ่าขึ้นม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 า
ขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะขึ้นได้ปะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ยืนมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นป่ะข้างล่างข้างล่างมาแล้วมาแล้ว
มันมายังมันมายังมันมายัง
มาแล้วแบ็คมันอยู่ข้างล่างเราเลย
ซึ่งผม game mode อย่างนี้ได้นะครับทุกคนนี่ประมาณนี้ สักตึงตัวอะไรอย่างนี้ได้มั้งหรือยังไง
เกินไปทำจะสปาเข้ามานั้นเลย
ไม่กดผิดกูกด spawn ทำไมวะไอ้ข้างล่างเต็มเลย
ดูแล้วแบ็ค
พี่
ไอ้เหี้ยตาย
ข้างล่างเต็ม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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ผมน้ำหน้ามันเนี่ย
ผมมาดูนะครับว่าเกมนี้มาเล่นยังไงเนาะผมว่า EP หน้านะครับผมจะเล่นแบบธรรมดาแต่ EP นี้ผมขอแกล้งพวกพี่ๆก่อนนะครับผมจะเอาผีไปไว้100ตัวกับพวกพี่ๆเขานะครับผมจะ teleport ไปแล้วก็จะเอาผีไว้โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดไมค์ละ
เราจะได้รู้ว่าตรงนี้มีอะไร
เฮ้ยพี่แม่งยังโหด แม่งโหดเกิน
โอ้ดีมึงเห็นตัวอย่างเป็ดเลยเมื่อกี้
เอ้ยพี่ผมไปด้วยผมไปด้วยพี่ผมไปด้วย
วินมึงจะตายนะวิน
โอเค
วินจะตายแล้ววิน
โอเคพี่
วินจะตายแล้วมึงจะตายแล้ว
อ่ะ
แม่งเอ้ยกูตาย
ใจเย็นพี่ใจเย็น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 พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่
แบ็ค แบ็คตอนเป็นทิศยังไงนะ
กดเปลี่ยนทิศตัว R พี่กดตัว
ตายไว้
R พี่
ไอ้เหี้ยกูตาย
วินหิวตายปะ
สัตว์ ใช่ผมหิวตายผมไม่มีน้ำ
โอ้ย
เฮ้ยตัว
ไอ้เชี่ย
โอ
อะไรอ่ะ
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
้ยเหี้ยวิ่ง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 
ไปแล้ว
วิ่ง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 
ไปแล้วกู
วิ่งพี่วิ่ง
แล้วผม
ตามกูแล้ว
พี่ไอ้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 มานี่พี่ไอ้
ไหนอะ
เฮ้ยจริงๆเราฆ่ามันได้เฮ้ยเราฆ่ามันได้นะ
เข้ามาได้เหรอพี่เข้ามาได้เหรอ
มาเต็มเลย
ใช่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 ฆ่ามันได้
เฮ้ยพี่
ไอ้เหี้ยแบ็คเสกไอ้สัส
พี่เราไม่ได้พี่มันต้องไป
เหี้ยอะไรนั่นมันทำไมแดงๆเต็มไปหมดอ่ะ
มันต้องไปกันดิ
ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรมันบ้างวะเนี่ย
มันต้องมีการตื่นเต้นกันหน่อยอ่ะพี่ชายประมาณนั้น้
โอ ยมันตื่นเต้นแต่มันไม่ทำอะไรกูแล้วเนี่ย
เอาเลยเราพี่ไอ้
เออ
แล้วมันปีนมาได้ไอ้เหี้ย
รอบันไดปิดเลยพี่
มึงอยู่ไหนเนี่ยย่ากูไม่เห็นมึงกับแบ็คเนี่ย
เย้ย
ไอ้เหี้ยแบ็คเหี้ยเนี่ยแบ็ค
มันพูดภาษาอะไรวะ
อุ้ยมัน
มันปีนได้แบ็คปีนได้นะ
นี่มันปีนได้ยากไอ้สัส
เต็มเลยเต็มเลยพี่
ต่อมันได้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 
ไม่
ใช่เหรอ
อ๋อต่อยได้เหรอต่อยได้เหรอพี่ต่อยได้เหรอ
ขังเลยวินขังเลย
ต่อยได้ต่อยได้
วินเอาบันไดขังตัวเองอยู่ในนี้เรามันอยากออกอยากออกอยากออก
โอ้ โอ้ย
อุ้ย
พี่อะ
เยอะแยะมาเนอะเฮ้ย
อยู่นี่เลยวินเราปลอดภัยแล้วเราเข้าไม่ได้
รอตอนเช้ารอตอนเช้าพี่ไอ้
ต่อยมันต่อยมันพี่กดคลิกใส่มัน
ได้เลย
นี่เห็นปะ
เออคิดมาเลย
เพราะว่าเคลียร์
ต่อยมันแล้วพี่ นี่ไงนี่ไง
เออตายซะไอ้โง่
เคลียร์
เออเนี่ยผมตายเองผมตายเองหายหมดเลยโอ้โหสุดยอด
เคลียร์ เคลียร์
ไปแบ็คเอาบันไดไป
ไหนพากูขึ้นหน่อยย่าน้องชาย
วินเอาบันไดไปทำฐานทัพตรงนู้น
ปีนพระย่าพาขึ้นหน่อยน้องชายบ้านนี้ผีบ้าน
ทำเลยทำเลย ผมก็ไม่รู้นะพี่ว่ามันเล่นยังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
จาน้องชายเห็นป่ะ
เห็นพี่เห็น
หาไฟก่อนไอ้เหี้ยมือตื้อ
พี่ย่าสวัสดีพี่
ตกอีกแล้วกู
เหี้ยมันจะเสกอีกไหมเนี่ยเหี้ย
โอ้ย
ก็เสกมาให้ข้าพวกพี่เขาไม่ใช่ข้ากู
เหี้ยตายสัตว์ เหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์
เฮ้ย
มองเหี้ยอะไรก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยพี่ เสก
มาแบ็ค
เดียวก็เป็นไงพี่ไอ้ ไม่ได้เกมนี้
เราจะไปหาพวกยังไงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ เดี๋ยวผมจะ spawn มาละกัน spawn มาละกันนะ spawn นะ spawn อันนี้ก็
ดึงหน่อยดึงหน่อย
ไว้ มานี่
อื้อหือ
โอเคโอเค
มานี่ โอเคนะครับทุกคนเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้นี่มันเล่นกันยังไงผมก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันไม่ออกมาเลยใช่ไหมพี่มันไม่ค่อยออกมาเลยตอนเริ่มแรกๆนะครับ
มัน
น่าจะต้องใช้เวลา
มันจะค่อยๆไล่ๆเป็นทีระดับอ่ะพี่ว่า
ใช่ทุกคนมันต้องใช้ทีระดับ ทุกคนมีแนวทางการเล่นมินิเกมนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไล่อ่านเม้นต์นะผมจะเอาเม้นต์ทุกคนนี่แหละมาเล่น <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันทำแกล้งหรือว่าทำอะไรได้บ้างแบบนี้นะถ้าใครมีแบบแนะนำก็แนะนำข้างล่างด้วยก็ได้นะครับทุกคน
แบ็คเราสปาตอนเช้าได้แบ็คจากกูเห็นตัวใหญ่ว่ะเป็นไง
spawn ตอนเช้าได้พี่ spawn ตอนเช้าได้โอเคเดี๋ยวผมจะลอง spawn นะครับ
ทำเลยอยากเห็นตัวกูใหญ่ป่ะ
อันนี้ผมมี game mode ด้วยนะเพราะว่ามันแบบว่ามันโกงๆหน่อยนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นอะไรยังไงนะ
เอาให้เขาระเบิดเลย
ตัวแบบใหญ่ๆตัวนี้นะ อ๋อเอาเป็นสัก100เอาสัก100ตัวอะไรเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ยพี่
โอ้แบงค์มันมีตัวใหญ่กว่านี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อมีตัวใหญ่กว่านี้อีกพี่ นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง ขอไปศึกษาก่อนไหมพี่หรือไงนี่ตัวนี้ปะ
เออไอ้เหี้ยตัวนี้อะไรกูเจอเมื่อกี้
โอ้ยตัวนี้เลยตัวนี้เลยตัวนี้เลยเออแล้วผมขอเคลียร์พี่
เหี้ย
ผมขอเคลียร์ก่อน
นี่วินแม่งยืนดูแต่ไอ้
โอเคนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วทุกคนนะครับจุ๊บจุ๊บ
มึงกลัวอะไรขนาดนั้นเลยสัตว์